บ้านห้วยบอนนะฮะมีการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ร้อยตำรวจโทวีรวัฒน์บุญหมื่นเป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาโดยมีราษฎรบ้านห้วยบอนตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานชมรมทหารกองหนุนทหารผ่านศึกอำเภอดอยสะเก็ดอสกรมทบสามสิบสามนะครับชมรมชาติพันธุ์จิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวนสองร้อยกว่าคนด้วยกันก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้เศรษฐกิจนะครับไม้กินได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้หน่อหรือว่าไม้ที่กินตัวต้นมันนะครับมากกว่าห้าร้อยต้นมีทั้งไม้สักไม้มะขามนะครับต้นลมแล้งต้นผักเสี้ยวแล้วก็ต้นไผ่ที่ป่าชุมชนหมู่บ้านห้วยบอนซึ่งเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของหมู่บ้านครับซึ่งราษฎรและก็กลุ่มจิตอาสาต่างพร้อมใจกันมาถวายพระพรเนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะครับ
ครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการเฉลิม